นี่
เอ้ยอะไรอ่ะ
แท็บเล็ตค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เดือนนี้นะคะก็เป็นการเริ่มต้นแห่งเดือนตุลาคมนั่นเองนะคะ น้องๆบางคนอาจจะรู้แล้วว่าเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของน้องเกลลี่นะคะ วันนี้นะคะแม่เกดก็มีของขวัญกล่องนี้นะคะ มาให้วันเกิดน้องเกลลี่นะคะ ซึ่งเป็นของขวัญล่วงหน้านั่นเองนะคะ มันก็คือนี่เลยค่ะทุกคนแท็บเล็ต หัวเหว่ย MatePad T8 Kids Edition นั่นเองนะคะทุกคนเป็นแท็บเล็ตสำหรับเด็กๆตัวนี้เนี่ยหน้าจอกว้างขนาด 9.7 นิ้วเลยนะคะ สามารถนำไปเรียนออนไลน์ได้แม่เกดจึงเอามาให้น้องเกลลี่ก่อนวันเกิดเลยนะคะ และถ้ามันจะดีไม่ดียังไงเนี่ยเดี๋ยวแม่เกดจะรีวิวพรุ่งนี้อีกรอบนึงแต่วันนี้ขอเอาไปเซอร์ไพรส์เกลลี่ก่อนนะคะ ดูซิว่าน้องเกลลี่จะดีใจขนาดไหนเมื่อเห็นเจ้าตัวนี้เอาทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวแม่เกดจะเอานำไปให้เกลลี่นะคะ ตอนนี้เกลลี่กำลังเล่นอยู่ข้างนอกกับคุณพ่อนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องเกลลี่จะดีใจขนาดไหน มาแล้วมีอะไรจะให้ นี
เอ้ยอะไรอ่ะ
่ แท็บเล็ตค่ะ เอาไว้เรียนได้ ป่ะเดี๋ยวเราไปแกะในบ้านกัน
ได้ค่ะ ข้างในมันจะใช่หรือเปล่านะ
ใช่ ไหนดูสิเป็นยังไง น่ารักไหมโอ้โห ทุกคนดูสิ อันนี้แหละค่ะทุกคนเหมาะสำหรับเด็กมากๆ เกลลี่เป็นไงคะ
หัวห้อยได้
เขามีซิลิโคนมาให้เรียบร้อยเลยนะ นี
ว้าย่
มีปากกาให้ด้วยเหรอลูก นี่แหละที่แม่เลือกอันนี้ก็เพราะว่าเขามีปากกามาให้เด็กๆด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยสามารถตั้งได้ด้วยนะคะ แล้วใหญ่จับถนัดมือด้วยนะลองตั้งดู นี่เป็นไง เอาไว้เรียนออนไลน์วาดรูปอะไรได้ นี่นะคะ ด้านในกล่องนะคะ ก็จะมีนี่เลยที่ชาร์จแบตให้นะคะ ที่ใส่ซิมด้วยใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้
ว้าว โอ้
คู่มือการใช้งานนะคะ มีชาร์จแบตเนาะ แล้วก็มีเข็มจิ้มให้ด้วยนะคะ นี่ตอนนี้เกลลี่เริ่มเปิดเครื่องแล้วค่ะทุกคน
ว้าว
นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราเปิดมาแล้วใช่ไหมคะ นี่เลยแอปพลิเคชันต่างๆนะเขาก็จะอยู่ในแท็บเล็ตตัวนี้แล้วนะคะ นี่เลยเป็นสิ่งที่คุณแม่ชอบมากนี่เลยค่ะ มีมุมของเด็กด้วยนะคะ เป็นแอปพลิเคชันสำหรับเด็กค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะคะ เมื่อเราเข้ามาแล้วเราก็กดยอมรับเลยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นมุมของเด็กนะคะ เป็นพื้นที่สำหรับการเรียนรู้นะคะ คอยดูนะ นี่เลยค่ะ นี่ทุกคนนี่เขามีการถนอมสายตาให้แล้วนะคะ เขามีการป้องกันดวงตาด้วยนะคะ ดีมากๆเลย แอปนี้ดีมากนะคะ แล้วก็มีนี่เลยค่ะ ตัวจัดการเวลานะคะ จัดการเวลาหน้าจอสำหรับลูกของคุณนั่นเองนะคะ นี่เกลลี่ชอบไหมตัวเนี้ยคุณพ่อคุณแม่ชอบแน่ๆเลยเพราะว่าตัวนี้ค่ะเขามีบอกเราเลยนะคะ ว่ามีตัวกำหนดขีดจำกัดรายวันด้วย มีการตั้งค่าชั่วโมงที่ใช้ได้นะคะ มีความยาวต่อ session นะคะ หยุดพักระหว่าง session ด้วยนะคะ ตัวถัดไปนะคะนี่เลย ก็จะมีเกมการเรียนรู้ต่างๆมาให้ด้วยนะคะ นี่เลยมีมุมของเด็กโลกของ Baby Panda นะคะ มี Azoomee ด้วย มี 2-3 อย่างที่คุณอาจจะต้องตั้งค่านะคะ อันนี้ก็คือมุมของคุณพ่อคุณแม่จะต้องมาตั้งค่าให้เด็กๆนะคะ นี่เลยแล้วก็ทำตามขั้นตอนไปเลย นี่ค่ะเมื่อเราเข้ามาถึงหน้านี้นะคะ ก็เป็นการควบคุมของผู้ปกครองนั่นเอง นี่ผู้ปกครองก็สามารถใส่รหัสผ่านไว้ให้เด็กๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองตั้งรหัสผ่านกันเนาะ
เย้
นี่เลยยังมีสิ่งที่ต้องทำอีกนะคะ เราสามารถไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะทำภายหลังก็ได้นะ ตามนี้เลยนะคะแล้วเราก็จะมากรอกข้อมูลสำหรับเด็กค่ะทุกคนมาเดี๋ยวคุณแม่ขอกรอกก่อนนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้โปรไฟล์แบบนี้มานะคะ ซึ่งตัวนี้เขาก็จะบอกว่านี่เลยมีตัวถนอมสายตานะคะ มีการจัดการเวลาด้วยนะคะ มีการจัดการแอป จัดการเนื้อหา แล้วก็ตั้งค่าระบบนะคะ ทุกคนถ้าเราจะจัดการเวลาเราก็เข้าไปเลยนี่ค่ะ มันดีมากๆตัวนี้นะคะ คุณแม่แนะนำสำหรับผู้ปกครองเลยนะคะ นี่เขาก็จะให้เวลามาด้วยนะคะ นี่เราจะตั้งเวลาตอนไหนก็ได้ จะให้เล่นตอนไหนก็ได้ หรือจะให้หยุดเล่นตอนไหนก็ได้ด้วยนะคะ นี่มีเวลาพักด้วย มีเวลาความยาวนะคะ มีเวลาขีดจำกัดด้วย ถ้าเราจะไม่ให้เล่นเวลาไหนเราก็สามารถตั้งค่าได้นะคะ ทุกคน ตัวจัดการแอปค่ะนี่เราก็ตั้งได้ว่าตัวไหนที่จะให้ลูกเล่นหรือไม่ให้เล่นก็ได้นะคะ ตัวถนอมสายตาค่ะนี่เลย มีทั้งตัวกรองแสงสีฟ้านะคะ การแจ้งเตือนท่าทางนะ ถ้าลูกๆเราเล่นแท็บเล็ตตัวนี้ในท่าที่ไม่ถูกต้องเขาก็จะล็อกอัตโนมัติเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าแท็บเล็ตจะตกใส่หน้าลูกเรานั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะก็เป็นแท็บเล็ตสำหรับเด็กที่เหมาะสำหรับเด็กอย่างเกลลี่มากๆเลยนะคะ อายุที่เหมาะสำหรับแท็บเล็ตตัวนี้ก็คือ 3-8 ปีนั่นเองนะคะ หรือว่าจะสูงก็นั่นก็ได้นะคะ ทุกคน นี่มันดีตรงที่ว่าเกลลี่ชอบมากก็คือ มีปากกา
เป็นปากกา
นี่มีปากกามาให้ด้วยนะคะ เราสามารถระบายสีหรือทำอะไรก็ได้นะ นี่เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกัน เล่นไปเลย ต้องโอ้โหวาดอย่างนี้ได้เลยเหรอลูก อ๋ออย่างนี้เหรอ คนเพิ่งเคยเล่นอะเนาะ นี่ค่ะ มันดีมาก
เกลลี่ไม่เคยมีเลยนะคะ
ไม่เคยมีใช่ไหมคะเนี่ยดีมากๆเลยทุกคนเนี่ย ถ้าเด็กๆคนไหนสนใจนะคะ คุณพ่อคุณแม่คนไหนสนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดใต้คลิปนี้ได้นะคะ ทุกคน นี่ดีมากๆเลย นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราลองเล่นมา1วันแล้วนะคะ นี่เลยคุณแม่ก็ได้ข้อมูลเพิ่มนั่นก็คือ นี่เลยเจ้าตัวมุมเด็กนี่นะคะเขาก็มี Baby Bus ให้เราด้วยนะคะพอเรากดเข้าไปเนี่ยก็จะมาในหน้านี้เลยนะคะ นี่เลยมีทั้งเกมเด็กการเรียนรู้ของเด็กนะคะ ทุกคนนี่เยอะมากๆเลยค่ะ นี่ไม่ว่าจะเป็นที่ระบายสีนะคะ เล่นเกมนะคะของเด็กๆนะ รับรองว่าปลอดภัยสำหรับเด็กแน่นอนเลยนะคะ นี่มีหน้าระบายสีนะคะ มีเล่นเกมรถบรรทุกก่อสร้างด้วยนะคะ มีเยอะมากๆเลยนะ นี่แบบนี้เลยค่ะ ดีไหมคะเกลลี่
ดีค่ะ
แล้วถ้าเราอยากได้เกมอะไรเราก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้เลยนะคะ มันเป็นแอปสำหรับเด็กเด็กเล่นได้ปลอดภัยหายห่วง หัวเว่ย MatePad T8 Kids Edition นะคะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 6,490 บาทนะคะ ถ้าหากใครซื้อในวันที่ 5 ถึง 21 ตุลาคมนะคะ เขาก็จะมีโปรโมชั่น มีของแถมราคา 3,108 บาทฟรีไปเลย ใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สามารถดูรายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยนะ
ถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนสนใจ ก็สามารถดูรายละเอียดได้ใต้คลิปนี้สำหรับคลิปนี้เกลลี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย